การสร้างพระวิหารใหม่ในวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี มีจุดประสงค์ให้เป็นที่ประดิษฐานพระบางแห่งล้านช้าง แต่ภายหลังพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบางกลับไปนครหลวงพระบาง และให้อัญเชิญพระนากจากหอพระในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งมีพุทธลักษณะคล้ายคลึงกันมาประดิษฐานแทน และเรียกว่าวิหารพระนากนับแต่นั้น พระนากเป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรประดิษฐานบนบุษบก ภายหลังถูกคนร้ายลอบตัดพระหัตถ์ไป พระพุทธาจารย์มาอินทสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิให้หล่อพระหัตถ์ขึ้นใหม่ แล้วปฏิสังขรณ์จนงดงามบริบูรณ์ดังเดิม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย